สวัสดีค่ะ จะเป็นการดูดวงนะคะ คลิปนี้ของเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้มาดูราศีเมษกันก่อนนะคะ ว่าเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ดวงการงาน การเงิน ความรักของคุณทั่วไปจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูช่วงการงานของคุณก่อนนะคะ Seven of Coin โห การงานของคุณเนี่ยนะคะ ชาวราศีเมษเดือนกันยายนนี้ เห็นผลชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเงินที่เราเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ หรือว่าเงินที่ได้รับผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการทำอะไรในเรื่องการงานของเรานะคะ มันจะส่งผลมากๆเลยในเดือนกันยานี้นะคะ คุณจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามานะคะ Page of Cup หมายถึงว่าในเรื่องการงานค่อนข้างจะโดดเด่น จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนด้วยอ่ะ ใช่ไหมคะ การงานที่คุณรอคอยก็ได้คนที่กำลังมองหางานใหม่ๆ หรือว่าคนที่กำลังแบบรอคอยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อผลงานต่างๆของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนำเสนอเจ้านายหรือว่าลูกน้องบริวารอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี คนสนับสนุนด้วยในเดือนนี้นะคะ การงานที่เขาเรียกว่าส่งผลเกี่ยวกับเรื่องเงินมากๆเลย ก็คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ย มีรายรับอะไรต่างๆที่ดีหรือว่าผลงานที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง อะไรต่างๆที่เขาเรียกว่า ถ้าเป็นเรื่องการค้าขายหรืออะไรต่างๆ ก็เดือนกันยานี้จะเห็นได้ว่าชาวราศีเมษจะสบายใจมากขึ้นนะคะ มีผลงานหรือว่ามี เขาเรียกว่าการหมุนเวียน ของสินค้าหรืออะไรต่างๆของคุณนะคะ หลังจากที่อาจจะสะสมมาเป็นเวลาหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ระบายออกไปอะนะคะ ในที่สุดนะ พอเดือนนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมี รายรับที่ดีมากๆเลยนะคะ การงานที่ค้างค้างอยู่เป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็นงานที่งานอะไรที่คุณเองคิดว่า คุณเองเหนื่อยเหลือเกินนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ พอเดือนกันยายนเนี่ยชาวราศีเมษก็จะประสบความสำเร็จมากๆเกี่ยวกับเรื่องการงานที่มีความเคลื่อนไหวชัดเจน มีสิ่งที่ดีๆเข้ามา มีคนสนับสนุนนะคะ แล้วก็มีแบบว่าลักษณะลูกค้ามากขึ้นนะคะ การค้าขายการทำอะไรหรือว่างานประจำอะไรต่างๆ ก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุน บริวารลูกน้อง คนที่เกี่ยวข้องกับเรา คนในครอบครัวจะหันมาช่วยเหลือเรา หรือไม่ก็คนที่กำลังมองหางานใหม่ๆนะคะ ก็จะมีคนมาสนับสนุนในครอบครัวก็ได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัว ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเรานะคะ ชาวราศีเมษจะเห็นได้ว่าผู้หลักเป็นการงานจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยานี้จะเห็นผลเด่นชัดเลยนะคะ โดดเด่นมากๆอะนะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าการงานเนี่ยไม่ว่างานอะไรที่คุณทำอยู่งานประจำหรืองานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ พอเดือนนี้คุณจะมีความ เขาเรียกว่า คล่องตัวมากขึ้นถึงแม้บางอย่างอาจจะมีบ้างแหละอุปสรรคอะแต่มันก็ผ่านไปได้อะนะคะผ่านไปได้เพราะว่าเราอาจจะมีคนช่วยเหลือดูแลสนับสนุนหรือว่าให้กำลังใจกันนะคะผลงานต่างๆหรือว่าจะเป็นในเรื่องการค้าขายในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเห็นได้ว่า คือมันจะมีความคล่องตัวมากกว่าที่ผ่านมานี้นะคะที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยเหลือเกิน เกิดปัญหาหลายอย่างนะคะพอมาเดือนนี้การงานของคุณคล่องคล่องตัวมากๆนะคะ จะเห็นได้ว่ามันเหมือนกับว่าเราเองสบายใจมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา สองสาม เดือนนี่แบบบางทีเหนื่อยมากเลยอะทำไมมันไปไม่ได้ทำไมมันเหมือนกับเรามีปัญหาอะไรตลอดเลยช่วงนี้นะคะแต่หลังจากนี้ไปคุณจะคล่องตัวมากขึ้นแล้วนะการงานโดดเด่นหรือว่าเคลียร์งานเก่าๆได้หรืออาจจะมีคนขยับขยายให้เราในเรื่องการงานหมายถึงว่ามาช่วยเหลือมาช่วย ดูแลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะมาช่วยแบบว่า คือทำให้เรามีความประสบความสำเร็จมากขึ้นน่ะอยู่เบื้องหลังก็ได้มีคนสนับสนุนคุณเบื้องหลังผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าในครอบครัวนะคะหรือไม่ก็งานค้าขายอะไรต่างๆลูกค้าจะเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นที่ไว้วางใจกับคนมากขึ้นหรือว่าขายคล่องขึ้นในเดือนนี้นะคะเห็นผลชัดเจนนะคะหรือไม่ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่ก็ผ่านไปได้นะคะเรื่องการงานนะ เรื่องการงานจะเห็นได้ว่าก็โอเคอยู่นะคะต่อไป มาดูในเรื่องของเอ่อ การเงินกันบ้างการเงินคุณจะเป็นยังไงเดือนกันยายนนี้ราศีเมษนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่การเงินของคุณเนี่ย จะเป็นยังไงจะดีขึ้นไหม โอ้โห The Sun เนี่ยเห็นไหมเรื่องการงานอะไรต่างๆพอดีขึ้นการเงินก็มาแบบรัวๆมาเลยเนี่ยมีแสงสว่างเลย The Sun เนี่ยหมายถึงว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะ ทำให้คุณมีความโชคดีแต่ให้ระวังค่าใช้จ่ายบ้างเกี่ยวกับคนรอบข้างเกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะต้องมารบกวนจิตใจเราก็มีบ้าง นะคะการเงินได้มาอาจจะเก็บได้ไม่เต็มที่นะคะอาจจะต้องไปช่วยเหลือใครในครอบครัวหรือปัญหาต่างๆของคุณที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะเพจ เอ่อจะเห็นได้ว่าเพจก็คือหมายถึงว่าอาจจะมีเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเด็กๆหรือว่าคนอายุน้อยกว่านะคะอาจจะคนในครอบครัวของเราลูกหลานก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นน้องบริวารต่างๆของเราก็ได้นะคะที่ว่าเราจะต้องไป หยิบยื่นโอกาสให้เขาในเรื่องของการเงินแต่ว่าการเงินของคุณเนี่ยก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ Six of Coins ก็หมายถึงว่าเป็นการเงินที่เขาเรียกว่ายังหมุนไปได้ นะคะถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายรออยู่ข้างหน้าแต่เราก็หมุนดีหมุนได้อะหมุนดีก็คือดีคล่องกว่าที่ผ่านมาแน่นอนนะคะจะเห็นได้ว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเห็นไหมมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความสบายใจมากขึ้นและเดือนนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ไม่ได้เดือดร้อนนะนะไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่ามหัศจรรย์มีจริงก็คือ Magician ถึงเวลานั้นคุณก็อาจจะ มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะมีโชคมีลาภก็ได้ในเรื่องของการเงินอาจจะขยับเปลี่ยนแปลงให้ให้มีความมั่นคงมากขึ้นน่ะนะคะจากที่ว่าเรามีความรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆเกี่ยวเรื่องการเงินที่หมุนไม่ได้เดือนกันยายนนี้คุณจะมีความสุขมากๆขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องหมุนกินหมุนใช้อะไรแบบมันจะคล่องขึ้นน่ะถึงแม้ว่าจะมีคนรบกวนเราแต่ก็ มันก็ไปได้ก็คือหมุนไปได้คล่องขึ้นแล้วก็ เงินที่ได้จากงานก็ส่วนหนึ่งจากโชคลาภจากคนช่วยเหลือจากคนที่เขาเรียกว่าคุณไปทำอะไรไว้นะคะก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะในเดือนนี้จะมีคนช่วยเหลือคุณอาจจะสถาบันองค์กรอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินที่คุณแอบไปทำอะไรไว้นะคะอาจจะไปทำเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยส่งผลตอบแทนให้คุณได้รับผลชัดเจนในเดือนนี้นะคะอืมขอความช่วยเหลือจากใครก็สำเร็จด้วยนะคะอาจจะ การเงินที่เขาเรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาแอบช่วยเหลือคุณลับๆก็ได้หรืออาจจะเป็นคนรักอาจจะเป็นคนที่ในครอบครัวคนที่เกี่ยวกับข้องกับคุณในเรื่องของการเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็อาจจะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะค่าใช้จ่ายต่างๆถึงแม้ว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ต้องไปช่วยเหลือคนอื่นคุณก็มีกำลังที่จะให้คือมีกำลังที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นมีอะไรที่พอจะช่วยเขาได้เราก็ช่วยได้ในตามสติกำลังของเรานะคะแต่ว่าการเงินเดือนนี้จะเห็นได้ว่าดีมากๆเลยดีกว่าที่ผ่านมาอีกนะคะจะเริ่มเห็นผลชัดเจนมากขึ้นและทุกเรื่องที่คุณรอคอยอยู่นะต่อไปมาดูเรื่องของความรักบ้างความรักเนี่ยเอ่อแม่หมอก็อยากจะให้คุณเนี่ยเอ่อทำใจนะระหว่างคนโสดกับคนไม่โสดเนี่ยนะเอ่อเราจะมาดูกันว่าความรักของคนของคนที่เขาโสดโสดที่จะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่หมอก็อาจจะใช้ไพ่อีกตำรับหนึ่งนะคะในการดูเรื่องของความรักนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะในเดือนกันยานี้ราศีเมษจะเป็นยังไงบ้างล่ะนะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะกันยาสองพันห้าร้อยสิบแปดความรักคนที่ต้องการมีความรักคนโสดโอ้โห คนโสดมีโอกาสได้เจอเจอใครบางคนที่อาจจะเป็น คนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นใครที่เราเคยรู้จักแล้วก่อนหน้านี้นะคะเดือนกันยายนนี้จะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นที่ปรึกษาหารือ นะคะหรือว่าอาจจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนชีวิตของเราได้นะคะเห็นไหมคะอาจจะบางคนบางคู่ก็อาจจะอยู่ไกลกันหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างจังหวัดหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นสถานที่เดียวกับคุณหรือว่าอาจจะอยู่ไกลๆจากคุณไปอาจจะมีการสื่อสารนะคะส่งเสียงมาอะไรอย่างเงี้ยนะให้เราได้แบบว่ามีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหมายถึงว่าอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเราพึ่งพาเขาได้อะเป็นคนต่างประเทศก็ได้เป็นคนต่างชาติก็ได้เป็นคนต่างจังหวัดก็ได้นะคะเอ่อลักษณะของเขาก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเราหรือไม่ก็อาจจะเป็นเด็กแต่ว่าหน้าตาเขาจะแบบว่าความรับผิดชอบเขาจะเป็นผู้ใหญ่อะค่ะนะคะคุณมีโอกาสนะชาวโสดจะได้เจอคู่จะได้เจอคนรักที่ถูกใจ เป็นคนเก่งด้วยเป็นคนที่สามารถให้คุณเนี่ยเห็นไหมร่วมงานกับคุณได้เลยอะถ้าสมมติว่าอยู่องค์กรเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะอยู่ไกลๆกันหรืออาจจะมีการเดินทางบ่อยๆก็ได้ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเขาอาจจะมีหน้าที่ต้องไปทำงานเห็นไหมต้องแบบไปทำงานไกลๆแต่ก็โทรติดต่อกันพูดคุยกันนะคนโสดก็อาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่เคยยังไม่เคยเจอมีโอกาสได้เจอความรักนะ กันยาเนี่ยเดี๋ยวซันมาแล้วเห็นไหมจะส่งผลให้คุณดีๆขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาเดือนตุลาเนี่ยชาวราศีเมษก็อาจจะมีความรู้สึกที่ดีนะคะมีหนทางแสงสว่างในเรื่องของความรักมากๆเลยคนโสดน่ะคุณจะได้เจอเจอใครที่ถูกใจด้วยแหละนะก็ระวังคนมีเจ้าของบ้างแล้วกันนะอาจจะเนื้อหอมมีมีหลากหลายเข้ามาให้เราเลือกนะคะชาวราศีเมษมีเสน่ห์อยู่นะอาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่ามีเจ้าของอยู่หรือรักซ้อนหรือคุณก็ได้ที่ว่าเป็นคนที่ว่าเป็นคนซ้อนนะนะเพราะว่าอาจจะแบบว่าเหมือนกับว่าเก็บไว้ไว้เลือกไงอะไรอย่างเงี้ยนะชาวราศีเมษก็เสน่ห์แรงอยู่นะอาจจะแบบว่าเหมือนแบบเก็บไว้มีตัวเลือกกันเอาไว้คุยอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าคนไหนก็ใช่ก็คือก็ใช่อะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเราเองมีคนรักอยู่แล้วก็ต้องเออเนี่ยเห็นไหมถูกสเปคถูกใจด้วยอ่ะคือมันจะต้องมีหนึ่งในนั้นที่เราถูกใจแล้วก็เราอาจจะแบบว่าเหมือนเราคุยค่อนข้างจริงจังขึ้นน่ะนะคะตั้งแต่กันยานี้ถ้ายังไม่เจอก็จะได้มีโอกาสเจอนะตั้งแต่กันยานี้ไปนะมีโอกาสได้เจอเลยถึงสิ้นปีเลยนะคะหรือว่าคนที่เจอมาแล้วก็มีโอกาสเนี่ยได้ lover เห็นไหมมีโอกาสจะได้เข้ามาพบเจอกันอีกอ่ะหรือว่าติดต่อสื่อสารกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นหลายๆคนที่เข้ามาทำให้เราแบบหวั่นไหวได้นะหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าเราถูกใจก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอุปสรรคนะคะแต่ว่าหลังจากนี้ไปก็ยังมีอยู่บ้างแต่ว่าอาจจะระยะทางก็ได้อาจจะอยู่ไกลกันหรือว่าการงานที่แต่ละคนจะไม่ค่อยมีเวลาว่างให้กันแต่ก็สื่อสารกันได้อะเนาะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างความรักก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้างนะเนี่ยเห็นไหมอาจจะต้องแบบว่าเหมือนเขาเองก็ต้องหาเงินหาทำงานมีความรับผิดชอบอะนะชาวราศีเมษอาจจะเจอคนลักษณะห่างๆกันบ้างแต่ก็ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเองอ่ะจิตใจสับสนนะวกวนไปหมดเลยไม่รู้จะเลือกใครรักพี่เสียดายน้องหรือเปล่าคะบางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีคนเข้ามาแอบชอบเยอะแยะเลยอะแต่พอผลผลสุดท้ายเราเองก็ตัดสินใจไม่ถูกเลยอะแต่อะไรก็แล้วแต่นะก็ให้ระวังคนที่มีเจ้าของก็อาจจะแอบปิ๊งปังคุณล่ะนะคะหรือว่าอาจจะแบบว่ามาหว่านเสน่ห์ให้คุณนะก็คุยได้เป็นมิตรภาพต่อไปเรามาดูคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วนะคนที่มีความรักมีครอบครัวแล้วด้วยนะคะอืมจะเป็นยังไงบ้างชาวราศีเมษนะเรามาดูกัน คนที่มีครอบครัวแล้วต้องทำยังไงล่ะเดือนนี้เดือนกันยานี้โอ้โห The Emperor บางคนก็มีความรักที่ดีมั่นคงอยู่แล้วนะคะคู่ของคุณหรือว่าคนรักของคุณก็จะให้ความสุข มากๆขึ้นในเดือนนี้นะก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะแหมแยกทางกันบ้างไม่ค่อยได้เจอกันอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าชาวราศีเมษตั้งแต่เดือนกันยาไปเนี่ยคุณจะมีความสุขหรือว่าเริ่มมีความสุขตั้งแต่เดือนกันยาแล้ว ปัญหาอุปสรรคต่างๆของคนที่มีครอบครัวแล้วคุณก็ช่วยเหลือกันได้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคนที่มีคู่แล้วครอบครัวแล้วจะมีความสุขมากขึ้นให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นชาวราศีเมษก็อาจจะดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นหรือว่าคู่รักของคุณก็อาจจะมีความสุขกับคุณมากขึ้นหรือว่าพากันไปสังสรรค์ไปท่องเที่ยวไปทำอะไรกินกันพาครอบครัวไปอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือทำได้ทั้งนั้นเลยตั้งแต่เดือนกันยานี้นะคะจนถึงสิ้นปีชาวราศีเมษก็จะมีความสุขนะคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆที่เคยมีปัญหากันเนี่ยนะคุณกับคู่ของคุณก็เคลียร์กันได้จะทำให้คุณมีความสุขแม้ว่าจะมีเรื่องให้วิตกกังวลเห็นไหมบางครั้งเนี่ยอาจจะมีเรื่องวิตกกังวลแต่ว่าเนี่ยคุณก็ช่วยเหลือกันได้ไงเพราะว่ามีทางออกที่ดีดีกว่าหันหลังให้กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเอ่อมีความวิตกกังวลบ้างบางเรื่องนะบางคนก็ไม่ได้ happy ตลอดหรอกบางคนนะนะแต่ว่าก็สามารถที่จะจัดการได้นะคะเพราะว่าเราเองอาจจะ เอ่อเข้าไปช่วยเหลือแฟนเราหรือไม่ก็เขาก็อาจจะ หวังมาพึ่งพาเราในเรื่องต่างๆบางเรื่องนะคะในครอบครัว นะคะก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขได้เหมือนกันนะเดือนนี้นะ อาจจะเคยหันหลังก่อนหน้านี้แล้วหรือว่าคุณเองเนี่ยที่อาจจะมีการหึงหวงกันก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะหันมาสนใจครอบครัวมากขึ้นบางทีราศีเมษบางคนไปกิ๊กกักกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะมีครอบครัวอยู่แล้วบางทีระยะทางความห่างอะไรบ้างไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็อาจจะเพไปไปบ้างนะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าคุณจะเริ่มดีขึ้นละนะหันหลังให้กับคนพวกนั้นมาดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวมากขึ้นเห็นไหมคะให้เวลากับคุณแฟนมากขึ้นคุณลูกคุณครอบครัวมากขึ้นเนี่ยนะคะเอาใจใส่มากขึ้นคือเรื่องงานเรื่องอะไรก็เออนะแบ่งเบาได้ละแบ่งภาระได้ละคือหมายถึงว่าจัดการได้แล้วก็มีเวลาให้คุณด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็จะทำให้คุณมีความสุขมีความมั่นคงมากขึ้นเห็นไหมคะความรักหวานแหววมากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ต้นปีนี่ไม่มีเวลาครอบครัวเลยนะเนี่ยทำแต่งานนะไม่ค่อยมีเวลาก็อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้นะคะคนที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะให้เวลาครอบครัวมากขึ้นนะก็มีความสุขมากขึ้นช่วยแก้ปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นนะคะในเดือนนี้นะคะขอให้ชาวราศีเมษนะคะมีความสุขมากๆนะคะทั้งคนโสดและไม่โสดนะคะในเรื่องการงานการเงินก็ให้คล่องๆในในเรื่องความรักก็ขอให้ มีความสุขมากๆเลยทั้งคนโสดและไม่โสดนะมีโอกาสเจอคู่พบคู่หรือไม่ก็เรื่องการเงินก็ขอให้มีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะหมุนไปอะไรใช้ไปก็ยังดีที่มีให้หมุนให้ใช้ให้กินนะคะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้นะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ